ในช่วงยุคอดีตกาลเหล่าเอลฟ์และผีตานีได้อยู่ร่วมกันภายในป่า ทั้งสองเผ่าพันธุ์มีความสัมพันธ์อันดีงามต่อกันมาอย่างเสมอ แต่แล้วเหล่าเอลฟ์ก็ได้รู้ว่าเผ่าพันธุ์ของผีตานีนั้นมีอัญมณีลึกลับที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ว่ากันว่าผู้ใดที่ได้ครอบครอง จะมีพลังอำนาจมหาศาล เป็นพลังชั้นสูงที่ไม่มีใครสามารถเอาชนะได้ และด้วยความโลภและความกระหายในพลังอำนาจ สงครามระหว่างเหล่าเอลฟ์และผีตานีจึงได้เริ่มขึ้น ด้วยเล่ห์เหลี่ยมของพระราชาเอลฟ์ที่สามารถหลอกและเอาชนะผีตานีทำให้สามารถช่วงชิงครึ่งหนึ่งของอัญมณีมาได้ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งผีตานีได้นำไปซ่อนไว้อย่างส่วนลึกของป่ามนนิรันดร์ที่ไม่มีใครหาเจอ แม้พระราชาเอลฟ์จะได้ครอบครองครึ่งหนึ่งของอัญมณีมาแล้ว แต่เพราะฤทธิ์มนตราของผีตานีที่แฝงมา จึงได้เสียชีวิตลงในภายหลังสงคราม แม้จะเสียองค์ราชาไปแต่ภารกิจนั้นจะต้องดำเนินต่อไป สังเวียนเวท มนตราสีชาด
จะหนีไปไหนวะ
เฮ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเฮ้ยยิงก็ยิงไม่โดนยังจะทำบ้าอีกเฮ้ยไปแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่มันอะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยนี่เจ้า
ณ ป่ามนนิรันดร์
เฮ้ยมันไปอยู่ไหนกันวะ
หาอะไรอยู่หรอ
เฮ้ยเจ้าฟื้นแล้วเหรอ
นี่เจ้ามาทำอะไรตรงนี้อ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกเราไปกันเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
อืเจ้าไปทำอะไรมาน่ะ ทำไมถึงอยู่ที่นี่
ข้าคือผู้ที่ดูแลป่าแห่งนี้น่ะ แต่พอมีพวกคนชั่วมาผนึกข้าเอาไว้ในหม้อดิน นึกแล้วก็
เฮ้ยเจ้า
โอ๊ย
เจ้าเป็นอะไรน่ะ
ตั้งแต่ตื่นมา ข้าก็ปวดหัวตลอดเลย พอพยายามนึกว่าเกิดอะไรขึ้น ก่อนถูกผนึก มันก็เจ็บน่ะ
แปลว่าเจ้าจำอะไรก่อนถูกผนึกไม่ได้เลยเหรอ
อืม จำได้แค่ว่าต้องดูแลป่าแห่งนี้นะ
แล้วทำไมถึงต้องคอยดูแลที่นี่ล่ะ มันมีแต่ป่ากับต้นไม้ ดูไม่มีอะไรเลย
เจ้าไม่เห็น ก็ไม่ได้แปลว่ามันไม่มีอะไรนี่
ดูแลป่าต้องกว้างขนาดนี้คนเดียวคงเหงาแย่เลย งั้นต่อไปนี้เดี๋ยวข้าจะคอยอยู่ช่วยเจ้าอีกแรงหนึ่งนะ จะได้ไม่มีใคร มาผนึกเจ้าอีกไงล่ะ
ขอบคุณนะ <laughs>
เฮ้ย มีปลาตรงนั้นด้วยอ่ะ
ข้าชอบมานั่งที่นี่ทุกวันเลย บรรยากาศดีมาก
แต่สำหรับข้าน่ะ แค่ได้นั่งกับเจ้าก็ดีแล้วล่ะ เฮ้ย ไปอยู่ไหนวะ
นี่เจ้า
หืม <laughs> อ๋อ เจ้านี่เอง
ข้าชอบมานั่งที่นี่มากเลย ดอกบัวที่นี่น่ะ สวยดีนะ
อืม สวยจริงๆด้วยฮึ ป่าโล่งๆแบบนี้จะไปอยู่ไหนกันนะ
หึ เมื่อกี้จะพูดอะไรหรือเปล่าน่ะ
อ๋อ เปล่าหรอก ข้ากำลังสำรวจไปเรื่อยไปเปื่อยน่ะ แต่ไม่รู้ทำไมถึงไม่เจออะไรเลย
อาจจะเป็นเพราะสิ่งนี้นะ ปราการมนตาน่ะ เอาไว้บังตาไม่ให้ใครหาเจอ
ทำไมต้องใช้มันด้วยล่ะ
เพราะที่นี่มีของสำคัญ ข้าเลยต้องซ่อนมันเอาไว้
ซ่อนเอาไว้ในป่าแบบนี้ เจ้าซ่อนมันไว้ยังไงหรอ
งั้นเดี๋ยวข้าจะเล่าความลับของป่าแห่งนี้ให้ฟังนะ ป่าแห่งนี้มีสายใยที่เชื่อมต่อกันอยู่ทุกที่ เพราะมันเชื่อมโยงกับต้นไม้ทุกต้นในป่า
โอ้ สายใยที่ว่ามันคืออะไรหรอ
งั้นเจ้าดูนี่นะ แสงที่เจ้าเห็นมันคือจุดที่ข้าซ่อนเหล่าสมบัติเอาไว้
อืม ข้าไม่คิดเลยว่าในป่าจะมีอะไรแบบนี้ด้วย เจ้านี่เก่งจังเลยนะ
โอ๊ย
ไหนข้าดูหน่อย
เจ้าดูตรงนั้นสิ
นั่นน่ะเหรอ
สวยมากเลย
หามาตั้งนานแล้วทำไมหาไม่เจอทีเลยวะ
ก็เองมันโง่แบบนี้ไง มันเลยหากันไม่เจอสักทีแบบเนี้ย
เอาแล้วด่าโง่ทำไมอ่ะทำไม
ก็เองมันโง่ไง
เฮ้ยหยุดนะหยุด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 
เฮ้ย อะไรน่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
เองมันโง่ไงมันเลยหาอัญมณีไม่เจอกันสักทีอ่ะถ้าเองฉลาดกว่านี้นะก็คงหาเจอไปนานแล้ว
ตรงนั้นนี่
สมองเอวหัวเอ้ย
เฮ้ยแล้วทำไมอ่ะฮะแล้วเองอ่ะทำไมเองจะทำไมอ่ะฮะ
นี่พวกเองทำอะไรป่าข้ายังเป็นผีเฝ้าป่ากันหรือไงวะ
เฮ้ยทำตอนนี้ผมว่าจะมีดีนะตายแน่
หายไปแล้ววะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายแน่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น
โหยเป็นพอยกำไรบ้านนั่นแน่ๆเลย เฮ้ยไอ้เจ้าคนนั้นนี่หว่า ว้า
อะไรกันเนี่ยเจ้าพวกนี้ สงสัยต้องเอาจริงกว่านี้ซะแล้ว
เฮ้ย นู่น นู่นน่ะนู่นน่ะทางนั้นน่ะ เฮ้ยทางไหนซ้ายขวา
ข้าอยู่ตรงนี้ต่างหากล่ะ
เฮ้ย เองเก่งมากนะใช่ไหมนางตานี
เอ็งเข้ามา โอ้ย นี่มันอะไรกันอะ เกิดอะไรขึ้น ระเบิดมาจากไหนเนี่ย
เจอตำแหน่งแล้ว
นั่นมัน
ต้นไม้ต้นนี้
Target detected.
บังอาจมาหลอกข้า ตรงนั้นเองสินะ
นี่สินะของที่เจ้าซ่อนเอาไว้ ท่านพ่อ ข้าทำสำเร็จแล้ว
องค์ชาย นี่คือสิ่งที่องค์ราชาฝากไว้ให้ท่าน ข้าขอส่งต่อให้ท่าน ขอพลัง จงสถิตอยู่กับท่าน องค์ชายของข้า
ข้า จะสานต่อให้ท่านพ่อเอง
แกนี่เอง ลูกของไอ้สารเลวนั่น
เฮ้ยตอนนี้
โอ้ยค่ะ บังอาจ มาหลอกข้าเจ้าพวกเอล ไม่ว่าจะกี่ปี พวกเจ้า ก็ยังโลภมากเช่นเดิม ข้าขอสู้ จนตัวตาย
เจ้ามันโง่โดนข้าหลอกใช้อย่างกันนี่ จงตายไปซะ
องค์ชาย สุดยอดไปเลยครับองค์ชาย ในที่สุดเราก็ได้อัญมณีมาแล้ว
สุดยอดไปเลยครับองค์ชายในที่สุดภารกิจของเราก็สำเร็จแล้ว
สุดยอดไปเลยครับองค์ชาย เฮ้ย องค์ชายท้องฟ้ามัน
เฮ้ย อะไรอ่ะ
นี่มันยังไม่จบหรอก นี่มันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น เฮ้ย มากันแล้วสินะ